เธอไม่ได้สดใสอย่างนี้ ดำเครียดแล้วก็ รู้สึกไม่มีความสุขเลยแต่วันนี้ผมดีใจฮะได้พบเธอเธอยิ้มสดชื่นมีความสุขแล้วเรื่องราวเป็นยังไงเธอแนะนำตัวแล้วลองเล่าที่ว่าคุณเล้งก่อนที่จะรู้จัก Control มีปัญหาชีวิตอย่างไรและเมื่อได้รับประทาน Control แล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงแล้วรับประทานอย่างไรเพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ได้รับฟังอยู่ใช่ครับ
ก็เป็นไต มาได้2 ปีจะขึ้นปีที่3แล้วฟอกมา2 ปีตอนนั้นก็ช่วงแรกๆก็ผิวจะดำมาก แล้วก็ไม่มีแรง ก็ กิน ช่วงแรกก็มีกินอาหารเสริมตัวอื่นก่อน พอกินเข้าไป ก็จะทรงตัวอยู่ได้พักหนึ่ง หลังจากนั้นพอกินไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันทรงแล้วอะไม่มีที่ไปแล้ว ก็พอดีพี่ตู่เขาก็เลยแนะนำบอกว่าตอนนี้ ด็อกเตอร์มีด็อกเตอร์เนี่ยเขาคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาให้มาลองทานดูก่อนว่ากินแล้วมันจะเป็นยังไง ช่วงแรกๆก็กินดูก็ยังไม่เท่าไหร่ หลังจากนั้นประมาณสัก1 อาทิตย์ได้มั้ง
ครับ
1 อาทิตย์ ก็มีความรู้สึกว่ามีเรี่ยวแรงขึ้น แล้วก็ มีเหงื่อออกเหงื่อเริ่มออกแล้วเวลาร้อนนี่เหงื่อเริ่มออกเยอะดีแล้วก็มีแรงมากขึ้น หลังจากนั้นที่ว่าไปอยู่วัดก็ไปได้กินวันละ6 เม็ด6 เม็ด มีอาการที่ดีเราไม่เหนื่อยไม่เพลีย ไม่อะไรเลยเวลาไปฟอกก็รู้สึกธรรมดา พอกลับมาที่นี่ ก็กลับมาก็ดูดีเป็นปกติ มีแรงมากขึ้น
ในวันนี้ชีวิตเรากลับคืนมาเหมือนกับก่อนที่จะมีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
ใกล้เคียงเกือบ 100% หรือยังว่าหรือยังเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ยังเหลือประมาณสัก 50% ได้มั้ง
คือ ทีนี้ฟังว่า 50% อย่าเข้าใจว่ามันเรื่องเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่มันป่วยอยู่ที่เราเรียกว่าป่วย 100% ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปัสสาวะไม่ได้วันนี้ปัสสาวะได้พอสมควรหรือยังหรือว่าดีขึ้น
ค่ะได้ ประมาณสัก2-3 วันก็ได้ออกมาได้แล้ว
คือคนที่ฟอกไตเนี่ยท่านเข้าใจไหมฮะฟอกไตเขาจะไม่ปัสสาวะทางอวัยวะเลย
อันนี้จริงๆไม่ได้เป็นไตอย่างเดียวคือครั้งแรกนี่จะเป็นสตีเวนจอห์นสัน คือมันจะไม่มีภูมิอยู่แล้วในร่างกาย คือถ้าเกิดว่าถามว่าจะให้ต้องซ่อมเนี่ยซ่อมนานกว่าคนปกติไหมใช่เพราะว่าภูมิไม่มีเลยเพราะว่าโดนสตีเวนเนี่ยกินไปหมดแล้วตอนนั้น
เจ้าสตีเว่นเนี่ยนะผมก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ครับผม
พอโดนสตีเวนเนี่ยก็ถือว่าหนักแล้วแล้วก็มาเจอไต ก็เท่ากับว่าเราต้องซ่อมร่างกายเราเนี่ยหนักกว่าคนอื่น
ครับ
หลายเท่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าดีขึ้น 50% นี่ดีไหมดีขึ้นต้องเยอะแล้ว
คือถ้าเห็นคุณเล้งครั้งแรกเนี่ย ผิวไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ่า
ผิวเนี่ยแต่ผมว่าผิวเนี่ยสมมติว่าเทียบกับตอนที่ดำๆนะตอนนี้ฟื้นมาผมว่า 60% มี แต่อีกหน่อยคงจะต้อง สวยหล่อเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
ครับผม
<laughs>
ก็ทีนี้ฮะเธอเองตอนที่เธอบอกว่าเธอไปบวชเธอ ไปบวชชี
อ่า
นะฮะแล้วก็ทานอาหารเพลเหมือนที่ชีเขาทานกันแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือใช้อาหารก็คือ
ชี
Control เนี่ยแทนและทำให้ปัญหาสุขภาพของเธอ
ค่ะใช่
ที่เป็น ต้องไปฟอกไตต้องอะไรเนี่ยเธอเล่าให้ฟังนะฮะที่ผมจำได้คือไปฟอกแล้ว ตอนฟอกเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเป็นคนอื่นนี่ล้มไม่มีแรง
ใช่
แต่หลังจากที่เราได้รับประทานผลิตภัณฑ์ Control มันก็ทำให้ฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็ไม่เพลียไม่อ่อนเพลียเหมือนคนอื่น
อ่าใช่ใช่
ครับผม
อืม
ก็สรุปวันนี้สิ่งที่ได้รับประโยชน์จาก Control อยากจะบอกพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี ซึ่งคุณเล้งเป็นคนสุราษฎร์ธานีด้วย
เปล่าคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพเหรออ้าวผมยังเข้าใจว่าเป็นคนอยู่ที่นี่นะฮะก็คือแต่ว่ามีเพื่อนฝูงที่นี่
นี่แต่งงานมาอยู่ มาเป็นสะใภ้เนี่ยร้านสาวดาวเทียม
อ๋อก็คือว่าเป็นคนสุราษฎร์แล้วไงครับนะฮะก็เป็นสะใภ้ที่นี่แต่วันนี้ก็อยากจะให้แนะนำเพื่อนๆพี่น้องชาวสุราษฎร์ว่า Control รับประทานเถอะป้องกันไว้ดีกว่าหรือยังไงก็เชิญแนะนำเลยครับ
ค่ะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนโดยการรับประทานอาหารเสริมตัวนี้ซึ่งรับประทานเข้าไปคิดว่าไม่ผิดหวัง อย่างน้อยๆวันละเม็ดเพื่อในการเสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรง ดีกว่าว่าเรามาเป็นโรคแล้วเรามารักษามันรักษายากกว่าที่เราจะมากินตัวนี้ป้องกันไว้ก่อน แล้วตอนนี้กินยาก็ไม่ใช่ว่าจะดี ค่ายาก็แพงเหมือนกัน <laughs> กินกินตัวนี้ดีกว่า
Control ถูกกว่า
ใช่กินตัวนี้ดีกว่ากินยานะคะ
ดีกว่า ครับผม
ค่ะ
ก็ยังไงขอบคุณคุณอภิญญาสดชื่นจิต
ค่ะ
ที่ได้ให้ ประสบการณ์และเป็นความรู้กับเพื่อนพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีก็ขอปรบมือเป็นกำลังใจและขอบคุณคุณเล้งด้วยครับ ครับผมมีอีกหนึ่งท่านไหมครับ